วันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 402 ถึง 403 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา คณะอนุกรรมาธิการกิจการผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส ในคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม วุฒิสภา นำโดย นางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการ และศาสตราจารย์ ดร. ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ ประธานคณะอนุกรรมาธิการ ได้จัดประชุมครั้งที่ 11/2568 ภายใต้หัวข้อ เสียงจากดาว โดยได้เชิญเด็กกลุ่มอาการดาวน์ พ่อแม่ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม โดยได้เปิดเวทีให้เด็กกลุ่มอาการดาวน์ได้แสดงออกทางความคิด และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นความต้องการการเลี้ยงดู การศึกษา และการประกอบอาชีพของเด็กกลุ่มอาการดาวน์ หลังจากนั้นที่ประชุมได้ให้ผู้แทนจากหน่วยงานของรัฐให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานของหน่วยงานในประเด็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการรักษาเด็กกลุ่มอาการดาวน์ คือ การดูแลบำบัดรักษาให้มีสุขภาพดี และส่งเสริมพัฒนาการให้สามารถช่วยเหลือดูแลตนเองได้ ได้รับการยอมรับและเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ตลอดจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ผู้ปกครองเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญมากในการดูแลเด็กกลุ่มอาการดาวน์ ทั้งการดูแลสร้างเสริมสุขภาพ ส่งเสริมพัฒนาการ และการฟื้นฟูสมรรถภาพ ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างผู้ปกครอง แพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ จะช่วยให้เด็กกลุ่มอาการดาวน์สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดี และพัฒนาได้เต็มศักยภาพ นอกจากนี้ ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และสะท้อนปัญหาสำคัญที่พบคือ การขาดแคลนบุคลากรทางการศึกษา ครู การศึกษาพิเศษ และการจัดเก็บข้อมูลคนพิการของแต่ละหน่วยงาน ทั้งนี้ คณะอนุกรรมาธิการรับทราบข้อมูล และจะนำไปประกอบการพิจารณาศึกษาของคณะอนุกรรมาธิการต่อไป